ในสมัยพุทธกาลมีภิกษุรูปหนึ่ง ผู้เคร่งครัดในพระวินัยยิ่งยวด ทุกลมหายใจของท่าน เต็มไปด้วยความสำรวมระมัดระวัง ไม่เคยปล่อยให้ความเผลอไผลครอบงำแม้เพียงรายละเอียดเล็กน้อย คืนหนึ่งฝนตกหนัก ฟ้ามืดมิดไร้แสงเดือนและดารา กุฏิกลางป่า ถูกโอบล้อมด้วยเสียงลมและสายฝน ภิกษุรูปนั้นเปิดประตูออกมา ก้าวลงจากกุฏิไปเพียงชั่วขณะ ฝ่าเท้าของท่านกลับเหยียบลงบนสิ่งมีชีวิต เสียงแตกดังสะท้อนขึ้นกลางความมืด ราวกับกบที่สิ้นลมหายใจ ความสะอึกแล่นเข้าจับหัวใจ ความเศร้าหมองเกิดขึ้นในจิต ท่านตระหนักว่าตนได้พลั้งพลาด ทำให้ชีวิตหนึ่งสิ้นสูญ จึงนั่งลงอย่างสำรวมตั้งสติ แล้วสวดมนต์ภาวนาตลอดทั้งคืน เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่สัตว์นั้น แต่ไม่ว่าจิตจะตั้งมั่นเพียงใด ความว้าวุ่นก็ยังเผ็ดซ่าน ความรู้สึกผิดกดทับอยู่ในห้วงสำนึก ราวกับเสียงสิ้นชีวิตนั้นยังประทับไม่คลาย ความสงบที่เคยแน่วแน่ ไม่อาจกลับคืนดังเดิม ในห้วงราตรีนั้น นิมิตปรากฏขึ้นตรงหน้า เงาเลือนรางของกอบ และเงามืดอีกสองที่คล้ายพ่อแม่ของมัน ลอยวนกลางฝนอย่างเย็นเยียบ ความหมายของเงาเหล่านั้น สะท้อนชัดเจนในใจ ว่าชีวิตลูกของพวกเขา ก็เป็นหนึ่งชีวิตที่ดับสิ้นไป เพราะความพลั้งเผลอของท่าน ท่านเป็นถึงพระภิกษุผู้เคร่งครัด แต่เหตุใดยังมีความประมาท เผลอละจนทำให้ชีวิตน้อยต้องสูญสิ้น ความหมายนี้ยิ่งตอกย้ำให้ภิกษุผู้เคร่งครัดเศร้าหมอง ดิ่งลึกลงในห้วงแห่งกรรมหนักอึ้ง ภิกษุรูปนั้นยังคงนั่งนิ่ง สำรวมภาวนา ท่ามกลางเสียงฝนและความมืด ความหนักอึ้งกดทับหัวใจยิ่งกว่าพายุราตรี และนั่นคือบททดสอบ แห่งวัตรปฏิบัติที่ท่านไม่อาจหลีกเลี่ยงได้